ก็เรียกได้ว่าข่าวคราวความเคลื่อนไหววันนี้ ถ้าพูดถึงข่าวนะ หยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาดูพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งวันนี้
อืม
หลายฉบับพร้อมใจกันเล่นข่าวนี้เลย
ข่าวอะไรคะ
คุณปูยิ่งลักษณ์กลับบ้าน
เตรียมกลับบ้านอย่างนี้
เตรียมกลับบ้านแล้วบางคนถึงขั้นฟันธงเลย หลัง 22 มกราคม
อืม
2567 ปีนี้ใช่ไหม
ปีนี้ค่ะปีนี้
เขาบอกเขามั่นใจเลยเขาฟันธงเลย คุณปูยิ่งลักษณ์จะได้กลับบ้านแน่นอน
อืม
ทำไมเป็น 22 สิงหาคม 2567 หลายคนก็เริ่มไปดูไปสแกนข้อมูล
ค่ะ ไปดูไทม์ไลน์ใช่ไหม
อ๋อ ไปดูไทม์ไลน์ไปดูข้อมูลจะครบ 1 ปี ที่คุณทักษิณเดินทางกลับถึงประเทศไทย
อ๋อ
แล้วคุณทักษิณเองถูกตัดสินลงโทษ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ลดโทษเหลือ 1 ปี
อืม
และ 1 ปีของคุณทักษิณก็จะครบกำหนดก็คือจาก 22 สิงหา 66 ก็จะไปสิ้นสุด
ค่ะ
1 ปีก็คือ 22 สิงหา
67
67 ก็เลยกลายเป็นประเด็นฟันธงว่ายังไงก็ตามนะคะ
อืม
ปีนี้คุณปูยิ่งลักษณ์จะได้กลับบ้าน แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยสัญญาณคุณปูจะได้กลับบ้าน ก็ชัดเจนมาก่อนหน้าแล้ว
ใช่ค่ะ
เราได้เห็นคดีที่มีการยกฟ้องไปก่อนหน้าแล้วคดีล่าสุด
อืม
คดีรถโชว์
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่เป็นเรียกได้ว่ามติชัดเจน 9-0 นะคะ
ยกฟ้อง ใช่
ยกฟ้อง
อืม
นะคะ ในคดีรถโชว์นะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนก็เริ่มจับตาตอนนี้กระแสก็เริ่มมาแรงมากเลย หลายสำนักนักวิชาการต่างๆ เองก็มีการพูดถึงมีการวิเคราะห์กระบวนท่าต่างๆ ของคุณปูที่จะกลับบ้าน
อืม มีการวิเคราะห์ไปว่าจะยึดเอาโมเดลของคุณทักษิณที่เดินทางกลับมารับโทษก่อนนะคะโดยใช้เข้าหลักเกณฑ์ต่างๆหลักเกณฑ์ของผู้สูงวัยนะคะหลักเกณฑ์ของผู้ป่วยแบบนี้จะนำมาใช้ได้หรือไม่นะคะในขณะที่อีกฝากฝั่งหนึ่งก็มีการตั้งคำถามว่ามันคนละคนกันคุณยิ่งลักษณ์เองก็ไม่ได้อายุมากมายขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ถือว่าเป็นผู้ป่วย
ใช่ ไม่เข้าเกณฑ์บางคนก็บอกไม่เข้าเกณฑ์บ้าง ค่ะ
แบบนี้จะมีการใช้หลักเกณฑ์อย่างไรก็มีการตั้งคำถามไปยังทั้งคุณอุ๊งอิ๊งเองหรือว่าบุคคลอื่นๆที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยว่าจะมีการใช้ไทม์ไลน์ในลักษณะเดียวกันหรือแบบอย่างในรูปแบบไหนตอนนี้นักข่าวมุ่งเป้าไปที่คำถามนี้
แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหม
ปัญหาคือ
พอมีสัญญาณว่าคุณปูยิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับประเทศไทยมันก็เริ่มเกิดสมการต่างๆแล้ว
ค่ะ
เกิดดิวอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายจะมีดิวสารพัดดิวเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะได้เห็นดิวต่างๆที่จะเกิดขึ้น
อืม
ที่จะไปเชื่อมโยงกับที่คุณปูยิ่งลักษณ์จะได้กลับบ้านด้วย
ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้ นะคะมีคนไปถาม
คุณอุ๊งอิ๊งเหรอคุณแพทองธารชินวัตรค่ะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
คุณอุ๊งอิ๊ง ค่ะ
ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่เกริ่นไปเพราะว่าคดีต่างๆมันเริ่มจะเบาลงไปในส่วนของคุณยิ่งลักษณ์นะเบาลงไปเบาลงไปอย่างล่าสุดเนี่ยก็เป็นเรื่องของโครงการรถโชว์สร้างอนาคตประเทศไทย
ค่ะ
Thailand 2020 งบ240 ล้าน
ค่ะ
ที่จบกันไปแล้วแต่ทีนี้เนี่ยนักข่าวก็ไปถามคุณอุ๊งอิ๊งคุณอุ๊งอิ๊งก็พูดถึงเรื่องนี้ว่ามีแผนกลับไทยหรือยังคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าความจริงก็คุยกันทุกวันแหละคุยกันบ่อยแต่แผนที่ชัดเจนเนี่ยยังไม่มี
ใช่ ไปฟังเสียงคุณอุ๊งอิ๊งสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวกลับมาดูที่คุณปูทินค่ะ
ไปฟังจากปาก ค่ะ
เรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ค่ะ
ยิ่งลักษณ์
ค่ะ
ได้โทร คุยได้พูดคุยกันหรือยัง
<laughs> คุยค่ะคุยทันทีค่ะ <laughs> ก็ดีใจอะนะคะแล้วก็รู้สึก ว่าก็ที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าก็ สงสารท่าน นายกปูนะคะว่า ก็เสียเวลาไปพอสมควรไม่ใช่แค่นายกปูเองที่เสียเวลาก็ประเทศเองก็เสียเวลาด้วยที่ไม่งั้นก็คงจะได้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นมากมายถ้าท่านนายกปูเป็นนายกในตอนนั้นนะคะ
เป็นไปได้ถึงความ
เมื่อวานนี้ถึง
กลับบ้านไหมฮะกลับประเทศไทยอะไรไหมฮะ
โอ้อันเนี้ยอิงเห็นแหล่งข่าวหลายที่นะคะบอกว่ามีแพลนกลับบ้านแล้วเนี่ยยังไม่มีเลยนะคะ อันนี้จริงๆคือไม่เห็นล่าสุดไปอ่านไม่ทราบเมื่อกี้มีระบุวันที่ด้วยนะคะที่บอกว่าอะไรไม่มีเลยค่ะไม่ได้คุยเรื่องวันที่กันแม้แต่นิดเดียวแต่แน่นอนนะคะในความหวัง พูดอยู่แล้วอย่างที่เคยบอกเลยพูดทุกปีเพราะว่าบ้านเราก็ต้องมีความหวังนะคะตั้งแต่สมัยคุณพ่อแล้วซึ่งถามว่า17ปีที่คุณพ่ออยู่เมืองนอกมาพูดทุกปีเลยค่ะว่าจะกลับมาก็เช่นเดียวกับท่านนายกปูนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ความหวังซึ่งกันและกันอยู่แล้วค่ะ
มีนักวิชาการบางคนวิเคราะห์กันไปถึงว่าถ้าหากว่านายกยิ่งลักษณ์จะกลับประเทศไทยเนี่ยอาจจะใช้โมเดลเดียวกับพี่ชายอย่างเงี้ยค่ะ
โมเดลไหนนะคะ
โมเดลการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามพี่ชายหรือว่าตามคุณทักษิณอย่างเงี้ยค่ะ
การขอพักโทษ การขออภัยโทษอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่ได้คุยกันในรายละเอียดนะคะแล้วก็อิงคิดว่า มันคงเหมือนกันไม่ได้มันคนละคนกันนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าติดตามข่าวจะรู้ว่าคุณปูยิ่งลักษณ์มีหนึ่งคดีที่ถูกตัดสินพิพากษาจำคุก5ปี
อืม ค่ะ
คดีปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตเกี่ยวกับการจำนำข้าวเมื่อปี 2560 ศาลก็มีการพิพากษาตัดสินละคนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้บางส่วนก็ไปอยู่ในคุกละ
อืม ค่ะ อืม
นะคะแต่คุณยิ่งลักษณ์อยู่ต่างประเทศก็ยังไม่ได้มารับโทษดำเนินคดีในส่วนของตรงนี้เพราะฉะนั้นหลายคนก็จับตามองว่ายังมีหนึ่งคดีที่ค้างคาอยู่ในเขาเรียกว่าคุณปูยิ่งลักษณ์ยังมีคดีที่จะต้องถูกตัดสินจำคุก5ปี
ค่ะ อืม
ส่วนคดีอื่นๆเนี่ยหลายคนก็พยายามจะไปสแกนไปดูที่ยังมีค้างคาอยู่ในปปช.สารพัดเรื่องราวต่างๆเนี่ยน่าเป็นกังวลไหมหลายคนเขาก็สแกนให้ฟังเขาบอกว่าถ้าดูคดีอื่นๆแล้วเนี่ยไม่มีความน่าเป็นห่วง
ค่ะ เหรอ
ก็ดูแล้วคือสามารถอธิบายเอาเป็นว่าไม่น่าเป็นห่วงแล้วกันไม่น่ากังวลว่าจะทำให้สะดุดหรือมีปัญหาแต่ที่จะมีปัญหาก็คือที่มันมีการตัดสินไปแล้ว
อืม อืม
โทษจำคุก5ปีนะคะอันนี้ยังอยู่ในห้วงระยะเวลานะคะที่จะรอคุณยิ่งลักษณ์กลับมารับโทษในส่วนนี้
ค่ะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปดูทักษิณโมเดลก่อนหน้านี้นะที่มีการ ใช้กันนะคะก่อนหน้านี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปย้อนดูคำพูดของคุณวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายที่มีการใช้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเสนอความเห็นขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยคือ ตอนนั้นขั้นตอนเนี่ยก็จะมีเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษก็มีลำดับก็คือต้องกลับเข้ามาในประเทศก่อนหลังจากนั้นก็ต้องมามอบตัวเป็นนักโทษแล้วจึงถวายฎีกาได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องติดตามต่อไปว่า เส้นทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรจะมีรูปแบบออกมาในลักษณะไหนจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
กระบวนการจะเป็นยังไง ใช่หลายคนก็คาดเดาหลายคนก็ออกมาดักทางก็มีนะสวหลายๆท่านก็ออกมาดักทางเลยเหมือนกันว่ากลับมายินดีเวลคัมให้กลับมาแต่ขอให้มารับโทษอะไรต่างๆแต่เรื่องนี้ก็ต้องรอติดตามแล้วก็รอจับตาดูนะคะกรณีคุณปูยิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับประเทศไทยเชื่อว่ายังมีจังหวะและห้วงระยะเวลาถ้าจับโทนสัญญาณจากที่คุณอุ๊งอิ๊งให้สัมภาษณ์
ค่ะ อืม
แสดงว่าอาจจะมีคิดละแต่ในกระบวนการใดๆต่างๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเร็วๆนี้หรือเปล่า เรื่องนี้ก็ต้องรอติดตาม
แต่ที่แน่ๆก็คือพอผลของศาลฎีกาออกมาคือยกหูโทรศัพท์คุยกันทันทีเลยเรื่องนี้แสดงความยินดีกันเรื่องนี้เลยแล้วก็พูดคุยเรื่องกลับบ้านแต่ยังไม่ได้วางแผนชัดเจน
ค่ะ ใช่ยังไม่ได้กำหนดวันเหมือนกรณีของคุณทักษิณเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีหลายช่วงหลายจังหวะซึ่งก็ confirm แล้วก็ตรวจสอบว่ามีการคุยมีการยืนยันมีกระบวนการอะไรต่างๆที่มันค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
แต่คุณปูยิ่งลักษณ์เนี่ยณตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนถ้าไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ยืนยันว่ากระบวนการต่างๆที่เกี่ยวกับจะอภัยโทษอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่ได้เริ่มขึ้น
ยังไม่มีการยื่นเรื่องมา
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีหนึ่งคนที่บอกว่าพร้อมถ้าเกิดว่าคุณยิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับมาก็ยินดีที่จะไปรับ
นั่นก็คือ
คุณภูมิธรรม
พี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัยพูดเรื่องนี้อย่างไรไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้กำลังใจท่านนายกยิ่งลักษณ์ครับ ก็อยากให้กลับนะครับถ้ากลับมาได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องดีเพราะว่าแฟนคลับหรือประชาชนที่เคยเห็นผลงานท่านและก็พึงพอใจกับท่านก็อยากให้ท่านกลับมาโดยเร็วๆนะครับ ผมเองผมก็รอต้อนรับท่านอย่างเต็มที่เหมือนกันในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งก็เป็นที่เคารพรักของทุกคนและเป็นที่รักของผมด้วย
ก็ไม่แปลกใจ
ค่ะ
ไม่แปลกใจถ้าพี่อ้วนจะตอบคำถามแบบนี้ถ้าพี่อ้วนไม่ตอบคำถามแบบนี้นั่นสิถึงจะแปลกใจแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะจากที่สื่อพยายามซักถาม พี่อ้วนภูมิธรรมเมื่อวานนี้นะคะก็มีการตั้งคำถามว่ากลับมาแล้วเนี่ยหมายถึงถ้าคุณปูยิ่งลักษณ์กลับประเทศไทยเนี่ยจะมีผลทางการเมืองอย่างไร
ค่ะ
คำตอบของพี่อ้วนภูมิธรรมมีนัยยะบางอย่างนะคะที่มันซ่อนอยู่ให้น่าคิดต่อว่าความคิดความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการถูกดำเนินคดีของคุณยิ่งลักษณ์เป็นอย่างไรบอกไว้แบบนี้ค่ะการตั้งคำถามว่าการกลับมาแล้วจะมีผลทางการเมืองอย่างไร มันไม่ถูกต้องมันไม่ได้เริ่มจากจุดที่ถูกต้องมันก็ต้องเริ่มจากการที่ท่านได้รับความยุติธรรมหรือไม่ ท่านผิดจริงหรือไม่เมื่อท่านไม่ผิดท่านไม่ได้รับความยุติธรรมก็คืนความยุติธรรมให้กับท่านแล้วจะตั้งคำถามอีกก็คงจะอคติมากไปหน่อย หลายคนก็ถอดรหัสแบบนี้นั่นคือความเชื่อความคิดของพี่อ้วนภูมิธรรมนั่นคือความเชื่อความคิดของกลุ่มคนในพรรคเพื่อไทยและเป็นกลุ่มความเชื่อความคิดของกลุ่มคนเสื้อแดงหลายๆกลุ่มนะคะบางส่วนหลายๆกลุ่มที่เขาพยายามคิดว่ากรณีที่คุณปูยิ่งลักษณ์ก็ดีหรือรวมไปถึงคุณทักษิณก่อนหน้านี้
อืม ค่ะ
ถูกดำเนินคดีเขามองว่ามันเป็นเรื่องของทางการเมือง
อืม
มันมีเรื่องของความไม่เป็นธรรมความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้น
การถูกกลั่นแกล้งทางการเมือง
นั่นก็คือในอีกมิติหนึ่งที่มีการมองกันแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเมื่อวานนี้ก็ถูกนักข่าวเข้าไปสอบถามถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคือเมื่อวานนี้ใครที่อยู่ในเส้นทางนี้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะถูกนักข่าวเข้าไปสอบถามหมดนะคะ
ใช่
ว่ามีความคืบหน้าในเรื่องนี้บ้างหรือยังก็ได้รับคำตอบบอกว่ายังไม่ได้มีการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษรายบุคคลนะคะแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าคุณยิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับมายังประเทศไทยแล้วก็ประสงค์จะขอพระราชทานอภัยโทษรายบุคคลก็สามารถยื่นเรื่องโดยตรงกับกระทรวงยุติธรรมได้หลังจากนั้นนักข่าวพยายามจะซักไซ้ไล่เลียงต่อเหมือนกันนะแต่ก็ได้รับคำตอบกลับมาว่าถ้าเป็นเรื่องสมมุติ
ไม่ตอบ
ผมขอไม่ตอบละกัน แล้วก็ไม่ได้คำตอบหลังจากนั้นอีกแล้ว
กาดสูง กาดสูงกาดสูงเรื่อง
แต่เอาเป็นว่ายังไม่ได้ยื่นเรื่องมาในตอนนี้
แต่อย่างไรก็ตามนะเชื่อว่านะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเองก็จะต้องถูกสื่อซักถามแบบนี้ทุกวันเพราะว่ากระบวนการขั้นตอนต่างๆในการขอพระราชทานอภัยโทษหรือการจะอะไรเกี่ยวกับคุณยิ่งลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องการรับโทษเนี่ย
ค่ะ
จะต้องผ่านไปที่กระทรวงยุติธรรม เพราะฉะนั้นกระทรวงยุติธรรมจะต้องตอบคำถามได้ รอติดตามแล้วกันกรณีคุณปูยิ่งลักษณ์จะกลับประเทศไทยจะตรงดังคำทำนายของคุณเทพไทยหรือเปล่าที่บอกว่ากลับแน่ๆหลัง 22 สิงหาบางคนก็บอกปีนี้ได้กลับแน่ๆรอติดตาม
ค่ะหรือว่าบางคนอาจจะมองว่าหลัง 22 สิงหาแต่ว่าอาจจะทิ้งช่วงให้ดูนานหน่อยอาจจะไม่กระชั้นกันจนเกินไปนัก
กลัวน่าเกลียด
แบบนี้
แบบนี้เป็นต้นรอติดตามแล้ว